ธนกรลั่นรัฐบาลพร้อมชี้แจงอภิปรายหนุนฝ่ายค้านใช้กลไกรัฐสภาตรวจสอบการทำงานรัฐบาลชี้ดีกว่าให้ข่าวผ่านโซเชียลทั้งๆที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนทำให้ประชาชนสับสนลั่นนายกเดินหน้าทำงานให้ประชาชนอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าสุดท้ายประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจเองในวันที่ 6 มกราคม 2566 นายธนกร วังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ว่าเป็นสิทธิของฝ่ายค้านที่สามารถดำเนินการได้ตามรัฐธรรมนูญส่วนตัวก็เห็นด้วยแต่ฝ่ายค้านหันมาใช้กลไกของรัฐสภาในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเพราะดีกว่าไปใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือการไปให้ข่าวกับสื่อมวลชนรายวันโดยไม่ทราบถึงรายละเอียดข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนมีแต่ทำให้ประชาชนสับสนเปล่าๆและหากคิดว่ามีหลักฐานที่เชื่อถือได้ก็สามารถยื่นต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายได้อีกด้วยยืนยันว่ารัฐบาลมีความพร้อมโดยจะถือโอกาสใช้เวทีนี้เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนเพื่อไม่ให้ประชาชนสับสนกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนหรือบอกความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวดังนั้นอยากขอร้องให้ฝ่ายค้านใช้เวทีนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่ทำเพื่อหวังผลทางการเมืองเท่านั้นการอภิปรายครั้งนี้อยากให้ฝ่ายค้านอภิปรายด้วยข้อมูลและข้อเท็จจริงไม่ใช่ใช้วาทกรรมทางการเมืองเหมือนที่ผ่านๆมาเพราะมีแต่จะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ยืนยันว่ารัฐบาลบริหารประเทศเพื่อประชาชนทุกคนโดยเฉพาะท่านนายกที่กำชับเสมอว่าต้องเด็ดขาดกับการทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรก็ตามถือเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกนโยบายของรัฐบาลอาจจะไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้แต่รัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกจะเดินหน้าทำงานเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องสุดท้ายประชาชนจะตัดสินใจเองสืบจากข่าวรายงาน